สวัสดีลูกค้า realme ทุกท่านนะครับที่ทำการสั่งซื้อสินค้าทางช่องทางออนไลน์นะครับ วิธีการ Activate หรือว่าการเริ่มต้นประกันของศูนย์เนี่ยนะครับซึ่งลูกค้าสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือขั้นแรกหลังจากได้เครื่องมาเนี่ยใส่ซิมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับมองหาในส่วนของเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปต่อครับคลิกเข้าไปตรงคู่มือการใช้งานนะครับนี่นะครับเราก็จะเห็นว่ามีเมนูที่ชื่อว่าบริการหลังการขายนะครับแล้วก็ไปต่อครับบัตรรับประกันอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่ใช้ในการเริ่มนับประกันของเครื่องใหม่ๆนะครับซึ่งปกติถ้าร้านไม่ได้กดให้เนี่ยลูกค้าก็ไปกดเองก็ได้นะครับก็กดคำว่าสมัครเข้าไปปึ้ง เรียบร้อยนะครับเราลองเช็คเข้าไปดูอีกทีนี่นะครับอันนี้ก็คือทำการลงทะเบียนประกันศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็มาดูที่ตัวคู่มือนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของประกันให้นะครับก็จะเป็นชุดตัวเลขของตัว อี เอ็ม ไอ ของเครื่องนะครับซึ่งก็จะตรงกันกับตัวกล่องแล้วก็ตัวหลังของเครื่องมือถือนะครับทีนี้เราก็ทำการถ่ายรูปตัวฉบับตัวนี้นะครับส่งกลับมาที่ผู้ขายของท่านเองนะครับเพื่อให้ผู้ขายทำการส่งไปเข้าบริษัทเพื่อทำการรันประกันต่อไปครับ